น่าจะอาการหนักนะเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่
เดี๋ยวนะบางโอนมาเที่ยวเขากระโจมเด้อ ratchaburi สวนผึ้งเด้อบางโอนสวนผึ้งมาเนี่ยแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะก็มาพบกับ msx diary อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ได้เวลาในการเดินทางกลับครับผม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณเดชนะเป็นไงบ้างพี่สำหรับเมื่อวาน
โอ้สนุกมากเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจริงๆครับ
สนุกมา โอเคครับผม ไปลุยได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วครับ โอ้ยแสบหัวเข่า <laughs> นี่โฟวิวกำลังลงนะ บอกว่า ตอนขึ้นนี้ว่ายากแล้วนะตอนลงนี่ยากกว่านะ ไปเลยเดินลงไปเลย โอเคครับ นี่ต้องระวังฮะขาลงนี้อันตรายกว่าครับ ยิ่งเราลงกันแบบหลายๆคันอย่างนี้ยิ่งต้องระมัดระวังนะฮะ โอ้ โหดขาลง บอกแล้วนะฮะ ขึ้นนี่มันคือมันส่งขึ้นมาได้เลยไงแต่ว่าไอ้ตอนลงนี้เราไม่สามารถที่จะลงได้เลยนะเพราะว่า มันจะเอารถไม่อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวนายไรเดอร์ไปก่อนนะ ค่อยๆลงนะครับผม นั่นแหละครับ ตอนลงเนี่ยต้องใช้ทักษะในการลงเยอะนะครับ ลงลำบากกว่าครับ โอเค ผ่านเนินพันมาแล้วครึ่งทางครับ โอเคครับค่อยๆลงกันไปครับ เอา จบไปแล้วครับสำหรับเนินพันครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น เนินยาวนะฮะลงสู่ บ่อวัดใจนะครับผมก็สำหรับเนินนี้ก็จะเป็นเนินลงที่แบบยาวมากนะฮะชันด้วยนะครับผมก็ต้องอาศัยความระมัดระวังในการลงนะ ตอนนี้น่าจะติดในทางของโฟร์วิวที่เขาลงกันครับ โอเคครับค่อยๆลงนะ โอเค ดูลายไปฮะ งานนี้ก็คือ ต้องประคองรถให้ ช้าที่สุดนะ ไม่งั้นอาจจะตีลังกาได้ ลงร่องไปเลยครับ ถ้าลงร่องไปแล้วให้ลงไปเลย โอเค แล้วก็พื้นดินเปียกด้วยนะเพราะว่า เมื่อคืนน้ำค้างลงแรงด้วย เห็นไหมฮะ มาเขากระโจมกี่ครั้งนะก็ยังมีความสนุกและความมัน อยู่ตลอดนะผม มีลายกลางลงครับ อันนี้ต้องใช้ engine brake ในการช่วยลงอย่างเดียวฮะ โอเค โอเคครับ รอครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆลงพื้นนั่นเรียบร้อยแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็มาเจอนะโฟวิว เสียนะเสียตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่เขารถขึ้นมาซ่อมกันอยู่ โอ้ น่าจะอาการหนักนะเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนะพี่ โอ้โห ยอดครับ เนี่ยก็ลงบอกวัดใจกันไปครับผมก็ นี่ก็บอกวัดใจนะก็หลายๆคนก็ชอบมาลงกันนะแล้วก็ ถ้าสภาพรถไม่พร้อมหรือแบบ ฝีมือในการขับรถไม่ดีจริงนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็น ฐานทางที่ไปพม่าได้นะ ตรงนี้เลย ห้ามเข้านะ เทียบกูมาทำไมทางนี้เนี่ย เย่ ไม่ลงไปเลยอ่ะ <laughs> โอเค ได้ลายแล้วครับ ตอนนี้น้ำเข้าสายพานนะกับน้องในทีมงาน ฟรีเลย ตอนนี้รอให้สายพาน ร้อนแล้วก็แห้งก่อนนะ โอเค โอเค ไปครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาถึง จุดพักแล้วนะตรงจุดตรวจ ผาแดงนะน้ำตกผาแดงนะตรงจุดตรวจน้ำตกผาแดงตรงนี้ โอเค ไปได้ครับ แวะพักก่อนนะฮะ
แนะนำบางปูนมาเที่ยวเขากระโจมเด้อ ratchaburi สวนผึ้งเด้อบางปูนจบคนนี้แล้ว
เออ
ศูนย์นะ
แปลว่าหยัง
แนะนำพี่น้องทุกคนให้มาเที่ยวเขากระโจมที่นี่นะสนุกนะครับ
นี่ครับพี่คุณเดช